สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรและช่างร้อยแปดวันนี้ผมจะพามาดูต้นกระท่อมนะครับ ที่เราเสียบยอดเอาไว้ประมาณสามเดือนกว่าครับ ต้องปักไม้ประคองนะครับ ช่วงนี้ลมแรงแล้วฝนตกด้วย เมื่อคืนที่ผ่านมาของผม พังไปหนึ่งต้นนะครับ มันขาดตรงนี้เลยนะครับหนึ่งต้นสองยอด อันนั้นสูงเมตรกว่าแล้วครับ เรียบร้อยจบ การนี้ก็ต้องมาแก้ไขโดยการใช้ไม้ค้ำยันนะครับ เพื่อประคองต้นกระท่อม จนกว่าเนื้อเยื่อตรงนี้ก็จะปิดมิดนะครับจนจนกว่าก็จะแข็งแรงต้องช่วยเหลือก็ก่อนนะครับ เพราะว่ากิ่งก้านสาขาก็เยอะ พอโดนน้ำฝนก็มีน้ำหนักเพิ่มทำให้ต้นฉีกหักได้ครับ แล้วก็จะพามาดูต้นกระท่อมที่ว่าเราเพิ่งเสียบยอดไปนะครับ ประมาณ เกือบเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้ของผมจะเป็น ขุดล้อมนะครับ แล้วก็เอามาชำมาไว้ก่อนนะครับ จนกว่าเขาจะ แตกยอดใหม่นะครับ ของต้นกระทุ่ม แล้วจึงใช้ กระท่อมเสียบยอด เพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็นก้านแดงนะครับ มองเห็นเลยสะท้อนแสง แต่ใบก็ไม่ตกนะครับ ข้อดีของเขาคือต้นมันแข็งแรง แล้วก็ยอดต้องหาซื้อแถวบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าสั่ง Lazada บางทีมันจะช้า ครับดูใบนี้ครับ ใบนี้ใบใหญ่มาก ถ้าช้าเกินไปบางทียอดมาต้นแข็งแรง แต่ยอดไม่แข็งแรง แต่ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยอันนี้สั่งจาก Lazada มา อ่าครับใช้ได้ เราขุดล้อมมาก่อน เพราะการขุดล้อม รากก็จะขาด ไม่ค่อยเยอะเหมือนการ ขุดแบบล้างราก เนี่ยครับ อันนี้คือขุดล้อมทั้งหมดเลย แล้วก็มาเสียบยอด เดี๋ยวประมาณนัก สิบวันนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าจะ ซ่อมแซมไปกี่ต้น แต่ดูโดยรวมนะครับ ยอดก็สวยมาก โอเคนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ